ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับบรรยากาศยามค่ำค่ำยามแลงๆพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่ถนนนี่เนี่ย ป๊าดนี่ทงหน้าพี่น้องเอ้ยนะฮะ จักแส่บาวโวว่าแนวใดเนี่ยสรรหาคำไหนมาว่า สรรหาคำไหนมาเว้าพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเอานี่ถนนคอนกรีตนี่เนี่ย คอนกรีตเด้อเนี่ย อ๋อน่ะทงหน้าพี่น้องเอ้ยเนี่ยถนนกว้างใหญ่ไพศาล ว้าวเอามาเบิ่งฟังนี่เบิ่งมาเบิ่งฟังนี่เบิ่ง มองไปข้างหน้าบอกเลยว่าเป็นถนนคอนกรีตที่ยาวไปยาวไปมองเห็นเสาไฟให้แสงสว่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบโซลาเสียงแค่ล่าวก็ถือได้ว่าแต่ไม่เห็นและก็อัศจรรย์ใจนี่คือเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คลิปวิดีโอนี้บาวโบจะมุ่งหน้าไปที่นะฮะเป้าหมายและปลายทางเขมราฐอุบลราชธานีค่ำคืนนี้มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสามพี่น้องเอ๋ยนะเดือนห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ แล้วก็มองไปฟังนี่พี่น้องเอ๋ยเห็นยังบ่นะฮะ ว้าว เป็นเหมือนกองขยะพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าเด้อนะฮะพี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าบรรยากาศยามค่ำยามแลงนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะออนซ่อนหลายนะฮะชุ่มเย็นแหละก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่บอกกันเลยว่า มักแห้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศทงไฮ่และก็ทงนาเอา สีบอยออนซ่อนได้ไหนพี่น้องเอ๋ยสีบอยออนซ่อนได้ไหนนี่คือธงหน้าและก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี นี่แหละพี่น้องเอ๋ยถนนดีมีใช่ไปเกินครึ่งหนึ่งนี่แหละคือประเทศไทยเนี่ยเพิ่นจักคิดเพิ่นจักเฮ็ดเพิ่นจักสร้างเนาะพี่น้องเนาะถนนนี่บ่แม่นว่าถนนที่ใส่รถแล่นนะฮะ หรือว่าเป็นถนนที่ขนส่งเศรษฐกิจหรือว่าโดยสารอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่บาวโบคิดนะฮะอาจจะเป็นเส้นทางลำเลียงอาหารลำเลียงยุทโธปกรณ์เนี่ยหรือว่าอาวุธก็ว่าได้เด้พี่น้องเอ้ยยามเกิดมีสงครามอู้บาวโบคิดไปไกลขนาดนั้นเลยบ่ขนาดนั้นเลยบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งน้ำบาวโบเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้า สองเก้าศูนย์พี่น้องเอ้ยนะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะฮะ นครราชสีมามุ่งหน้าออกไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพเด้อบาวโบจะมุ่งหน้าไปถนนหมายเลขสองศูนย์เจ็ดแล้วไป อ่าโคราชแล้วก็ไปยโสธรพี่น้องเอ้ยนะแล้วก็ไปอุ้ยหอสารคามก่อนบุรีรัมย์ก่อนได้ยังยโสธรพี่น้องนะฮะนี่ แต่สิ่งที่มากหลายคือธงไฮและธงหน้า นะ เดี๋ยวตามบาวโบไปข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน นี่คือป้ายบอกทางไหนพี่น้องเอ๋ยนะฮะนครราชสีมายี่สิบสี่กิโลเมตรอำเภอโนนสูงนะฮะสิบกิโลเมตร บาวโบอยากเสื้อเห็นพี่น้องเอ๋ยนะคำแรกมืดแล้วปานนี้บาวโบเองยังเห็นถึงความศรีวิไลเห็นถึงความหุ่งเฮืองเด้ หุ่งเฮืองจังไหนพี่น้องหุ่งเฮืองจังไหนเบิ่งเอาตีนะฮะคำแล้วคำแล้วนะฮะถนนหนทางยังมีแสงสว่างยังมีไฟฟ้า เอ้ยป้ายบอกทางก็ชัดเจนเด้ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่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  เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ประเทศไทยเห็นบ่ ดอกไฟดอกไฟพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไปไสมาไสก็แล้วแต่เนาะจะเห็นถึงความสว่างจะเห็นถึงความรุ่งเรืองเนาะ นี่ บ่ได้ตั๋วเด้นี่พี่น้องเอ้ยนะบ่ได้ตั๋วเด้เนี่ย ไผว่าบาโบตั๋วเบิ่งนำบาโบแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่นี่เบิ่งแหน่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ ทางยกระดับนะฮะอย่าง สวยงามนะฮะหลอดไฟ อยากมีอยากได้เด้พี่น้องเอ้ยนะออนซ่อนนะฮะอยากยกไปไว้ที่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองเห็นแล้วก็ออนซ่อนนะฮะออนซ่อนถึง อ่า ความอลังการนะฮะใส่เข้ามาความอลังการดีกว่าเพราะว่าประเทศไทยนี่เพิ่นโอ้โหจัดอีหยังเฮ็ดอีหยังนี่บอกกันเลยว่า เพื่อประชาชนเพื่อคนของเพิ่นแท้เด้ นะฮะเอาขออนุญาตไปถ่ายทางภายภาคหน้าเบิ่งแสงสว่างกันแล้วกันเห็นบ่เห็นบ่คำแรกแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะป้ายบักใหญ่ป้ายบักใหญ่ทางแยกต่างระดับนะฮะวงแหวนนครราชสีมาอีกหนึ่งกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยนะฮะว้าว อย่างที่มาโอเกินไปก่อนหน้านะฮะประเทศไทยเพิ่นบอกไว้เลยว่าป้ายบอกทางทุกๆห้าร้อยเมตรนะฮะมองไปทางหน้าพี่น้องนะฮะจะเห็นหลอดไฟให้แสงสว่างสิ่งที่บาโบเองอยากนำเสนอให้ทางผู้ชมได้เห็นนำบาโบนั่นเองทุกท่านโอ้โห เป็นได้เป็นได้คำแล้วยัง ให้แสงสว่างปานนี้นี่พี่น้องเอ้ยนะอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ว้าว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 เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทุกท่านเอ้ยพี่น้องทุกท่านเอ้ยนะฮะ ยามค่ำยามแลงเขาสิว่าข่อยถ่ายคลิปนะฮะ อวยแต่เมืองไทยอวยแต่เมืองไทยนี่ฮะย่องแต่บ้านย่องแต่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นว่าซั่นนะฮะ ซัมวาดาพ่อดาแม่ตัวเองนะฮะมันโอ้ยมีคลิปมีคอมเมนต์เพิ่นมาคอมเมนต์บ่าวโบได้ล่าสุดเลยเดี๋ยวบ่าวโบสิเอาให้เบิ่งเด้อนะฮะ โอ้นะฮะถ่ายประเทศไทยนะฮะย่องประเทศไทยนะฮะก็ว่าแต่ด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะฮะเจ้าเบิ่งนี่เจ้าเบิ่งที่แล้วนี่ไฟฟ้าเจ้าเบิ่งเจ้าแหกตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ ยอมรับเนี่ยยอมรับเนี่ยยอมรับความจริงเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เห็นนะแรกกะอยากจะบอกเลยว่า ยินดีนะฮะยินดีนำ อ่าสิ่งที่เพิ่นพัฒนาสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยสิ่งที่เพิ่นสร้างจะเบิ่งที่พุ่นน่ะโอ้ยนะฮะเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่คือ ถนนต่างจังหวัดประเทศไทยเด้เนี่ยเจ้าเบิ่งหลอดไฟนะฮะพี่น้องนะคลิปหลังก่อนหน้าว่านี่บ่าวไทยคลิปเนาะ มีภาษาเนี่ยภาษาที่เป็นภาษาบ้านบ่าวนี่แหละเพิ่นบอกว่านะฮะอ่าเจ้าย่องประเทศไทยนะฮะซ้ำว่าเจ้าด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเพิ่นว่าซั่น โอ้ คิดได้สำนันบ่พี่น้องเอ้ยนะถ้าคิดได้สำนันแล้วเจ้าก็สิ โง่เพราะสำนันแหละบ่าวขอเนี่ยเว้าคำนี้กันแล้วกันขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวโบจะคอมเมนต์น่ะขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวสิว่าบ่าวโบเองสร้างเรื่องขึ้นมาเนาะ เจ้าเบิ่งเนี่ย หลอดไฟเนี่ยหลอดไฟเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยต่างจังหวัดประเทศไทยเจ้าเบิ่ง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 นะฮะ โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยนะฮะ อ้าโธ่หลอดไฟ ยาวไปยาวไปพี่น้องทุกท่าน นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์นะฮะ อดบ่ได้อีดีนะเดี๋ยวบาโบจะลงไปเบิ่งข้างล่างเนี่ย ไปเบิ่งให้เห็นกับหูกับตานะว่านี่คือของจริงนี่คือของแท้บ่แม่นภาพ เอ ไอ บ่แม่นภาพตัวภาพหลอกภาพลวง บ่แม่นเอาภาพอื่นมาให้พี่น้องเบิ่งบ่แม่นเอาภาพประเทศอื่นมาให้ นะฮะด้านหน้าของบาโบจะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปที่ถนนมิตรภาพหมายเลขสองมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะฮะมุ่งหน้าไปทางเมืองพ้นก่อนเนาะพี่น้องจังหวัดขอนแก่นนะฮะนี่นะฮะเพิ่นยังสร้างใหม่เพิ่นยังพัฒนาใหม่เรียกประเทศไทยเนี่ยพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งอย่างที่บ่าวโบเกริ่นไปก่อนหน้าว่านี่คือไทยแลนด์ โอ้โห นะ คำนะพี่น้องบ่าวโบเองตั้งใจเด้ตั้งใจถ่าย ภาพคำคำมืดๆให้ทุกท่านได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมว่านี่คือ ความงามและความศิวิไลซ์ของเมืองไทย เอาละพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากนั้นก็แล้วแต่เนาะท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบน้ำแน่เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบาวโบโดยการมากดข่าวโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับ พี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อนี่ประเทศไทยนะถนนมืดๆเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนี่ย แสงสว่างยาวไปสุดสายตาเบิ่งน้ำบาโบแหน่เบิ่งน้ำบาโบแหน่นะจะว่ามี FC เพิ่นมาคอมเมนต์บาโบว่า ย่องแต่ประเทศไทยนะฮะย่องแต่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนี่ยซ้ำมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้จักสิด่าพ่อด่าแม่ตัวเองอย่างไรก็เบิ่งเอาที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ๋ยสำหรับคอมเมนต์นี่นะฮะบ่าวจะขอใส่คำว่าถ้าคนบ่โง่คิดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะคิดบ่ได้คำคำนี้คิดบ่ได้แน่นอนกันเนาะคนฉลาดเขาบ่คิดกันในแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพราะว่า ใส่คำบอกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมมีคำใดที่จะตำหนิก็ลองเบิ่งเอาเด้อว่า มันแม่นความเพิ่นว่าอยู่บ่เนาะความเพิ่นว่าอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ